เปิดสูตรปรุงอร่อยกับ Rosneung ปรุงอร่อยแน่
สวัสดีครับพี่นา
สวัสดีค่ะคุณตีอ้วน
พีเอ็นย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจากพี่นาค่ะ
ที่นี่ทำไมมีอาหารตามสั่งอาหารคลีนครับ
ลูกพี่ป่วยนะคะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าทำให้ลูกทานด้วย แล้วก็ลูกค้าที่มีปัญหาสุขภาพด้านเนี้ยค่ะ
ตามสั่งที่สั่งเยอะสุดมีอะไรฮะ
ข้าวปลาแกะ ข้าวคลุกกะปิ
แล้วถ้าฟากอาหารคลีนสำหรับคนป่วย
อ่า อาหารคลีนก็จะเป็นกะเพราอกไก่ไข่ต้มพะแนงอกไก่ไข่ต้มค่ะ
แต่ถ้าจะให้เปิดหนึ่งสูตรวันนี้เลือกเมนูอะไรครับ
อ่าแนะนำเป็นผัดมะเขือยาวนะคะ เมนูมะเขือยาวของเรานำไปต้มก่อนแล้วน็อกน้ำเย็น แล้วจึงนำไปผัดกับเนื้อหมู ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ช่วยเพิ่มความอร่อย และกลมกล่อมให้กับเมนูนี้ค่ะ
ฝากท้องได้เลยครับร้านนี้จะเป็นผู้ป่วยหรือคนธรรมดามีทั้งตามสั่งแล้วก็คลีนนะครับครัว พี เอ็น นะครับของพี่นาอยู่ตรงไหนครับ
ทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือว่าใกล้โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา หยุดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรส Rosneung นะครับปรุงอร่อยแน่ Rosneung นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับถ้าสนใจนะครับกรูเม่ฟู้ดแลนด์เดอะมอลล์ทุกสาขาแล้วก็สั่งได้ Shopee Lazada นะครับ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรส Rosneung ปรุงอร่อยแน่ Rosneung